ครับสวัสดีครับมาสรุปประเด็นเซ็ตนะฮะสำหรับวันจันทร์ที่ 24 มิถุนายนนะครับ SET Index วันนี้นะครับปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับบวกขึ้นมาได้ถึง 10 จุดนะครับไปปิดอยู่ที่ 1,317 จุดนะครับมูลค่าการซื้อขายอาจจะดูน้อยไปหน่อยนะ 38,000 ล้านบาทนะครับมีจำนวนหุ้นที่ปรับขึ้นทั้งหมดเนี่ย310 หลักทรัพย์นะครับส่วนหุ้นที่ปรับลงเนี่ย172 หลักทรัพย์นะครับ นักลงทุนนะครับเข้ามาเก็งกำไรนะฮะดักทางมาตรการกระตุ้นตลาดทุน และก็มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นกลางยาวนะครับที่ทางภาครัฐนะครับเตรียมที่จะแถลงนะครับในช่วง 5 โมงเย็นต่อจากนี้นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยมีแรงซื้อคืนนะครับหรือที่เรียกว่า short covering นะครับก่อนที่มาตรการ Uptick rule นะฮะจะเริ่มบังคับใช้ในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้นะครับ หุ้นนะฮะกลุ่มที่มีการปรับตัวขึ้นโดดเด่นในวันนี้นะครับแล้วก็เป็นกลุ่มที่นำตลาดนะฮะคือกลุ่มค้าปลีกนะครับ กลุ่มพลังงานนะฮะและก็กลุ่มโรงพยาบาล ส่วนกลุ่มที่ปรับลงนะครับแล้วก็คอยฉุดดัชนีไม่ให้ขึ้นเยอะๆเนี่ย คือกลุ่มโลจิสติกก็คือกลุ่มขนส่งก็คือ AOT นั่นเองนะครับทีนี้มาดูนะครับว่า หุ้นอะไรที่ปรับตัวขึ้นโดดเด่นแล้วก็หุ้นอะไรที่ปรับตัวลดลงบ้างนะครับเริ่มจากกลุ่มที่ปรับตัวขึ้นโดดเด่นก่อนแล้วกันนะครับ ตัวแรกนะครับ CPALL นะครับบวกขึ้นมา 2.3% นะครับ CPAXT บวกมา 3.6% นะครับ CRC บวก 3.4% Home Pro บวก 3.4% นะครับ อันนี้ค่อนข้างตรงกลุ่มตรงประเด็นนะครับก็คือนักทุนเข้าดักเก็งกำไร นะครับก่อนที่ภาครัฐจะแถลงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นกลางยาวนะครับโดยมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นเนี่ยทุกคนตีความว่าน่าจะเป็นการกระตุ้นกำลังซื้อ นะครับถ้าเป็นการกระตุ้นกำลังซื้อจริง มันจะส่งผลบวกนะฮะต่อกลุ่มค้าปลีกครับ นะฮะนี่จึงเป็นเหตุผลให้กลุ่มค้าปลีกวันนี้ เล่นกันค่อนข้างคึกคักนะครับมาดูกลุ่มที่2ครับ กลุ่มที่2คือกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะฮะ SC บวกขึ้นมา 4.1% แสนสิริบวก 3.7% อนันต์บวก 3% AP นะฮะ Asian Property บวก 2.4% นะครับอันนี้ก็ดักทางเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามีกระแสข่าวนะครับว่า ภาครัฐเนี่ยนะครับจะมีการผ่อนคลายมาตรการ ให้กับชาวต่างชาติที่มาซื้อคอนโดมิเนียมในบ้านเราเนี่ยซึ่งเดิมเขากำหนดว่า ห้ามคุณถือครองกรรมสิทธิ์ในคอนโด1อาคารเนี่ยนะครับเกิน 49% นะฮะ ต่อจากเนี้ยนะครับจะมีการผ่อนคลายนะครับให้ ถือได้เนี่ยเกิน 79% นะครับอันนี้มันก็ส่งผลบวกโดยตรงเลยนะต่อผู้ประกอบการในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะ ผู้ประกอบการที่เน้นนะฮะตลาดคอนโดมิเนียมนั่นก็คือ Asian Property นะฮะแสนสิริและก็อนันต์นะครับ ทีนี้ไปดูหุ้นรายตัวนะฮะที่ปรับตัวขึ้นเด่นบ้างนะครับตัวเด่นมากๆในวันนี้คือ Master นะครับบวกมา 5.7% นะครับอันนี้เป็นการปรับขึ้นนะครับตอบรับข่าวการขายหุ้น Big Lot นะ 19.7 ล้านหุ้นนะฮะที่ราคา 59.25 บาทเนี่ยให้กับเจ้าของ V Square Clinic นะครับหลายคนอาจจะถามว่าเอ๊ะขายที่ 59.25 บาทมันมี discount กับราคาตลาดแต่ทำไมราคาหุ้นถึงขึ้นนะครับเนื่องจากตลาดมองว่าการขายหุ้น Big Lot ตรงนี้ มันเป็นการขายหุ้นให้กับ partner ของเขานะครับซึ่ง Master เนี่ยถือหุ้นอยู่ใน V Square Clinic อยู่แล้วเนี่ย 40% เพราะฉะนั้นการขายหุ้นแบบนี้มันจึงเป็น Win-Win Strategy ครับ นะได้ประโยชน์ทั้ง2ฝ่ายนะครับนี่คือ point ที่ทำให้ Master เนี่ยขึ้นแรงนะครับมาดูฝั่งลบบ้างนะครับ AOT วันนี้ปรับตัวลดลงไป 2.9% เลยนะครับโดยเฉพาะภาคเช้าเนี่ยลบไปถึง 5% เลยนะครับมันก็มีข่าวเชิงลบเข้ามากดดันนะครับจากกรณีที่ทาง AOT เนี่ยนะครับจะมีการเรียกคืนพื้นที่ นะครับที่เขาเปิดให้เช่าในสุวรรณภูมิสนามบินสุวรรณภูมินะฮะกับสนามบินภูเก็ต นะครับซึ่งมีพื้นที่รวมกันเนี่ยประมาณ 1,500 ตารางเมตร นะครับถามว่าเรียกคืนมาทำไมนะครับเนื่องจากว่าตัว Skytrax เนี่ยซึ่งเป็นที่ปรึกษาบริษัทชั้นนำในอุตสาหกรรมการบินของโลกเนี่ยเขาแนะนำว่าให้ มีการปรับปรุงพื้นที่ส่วนตรงนี้ นะเพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพนะครับในการให้บริการในอนาคตนะครับ AOT ก็เลยทำตามนะครับซึ่งระยะสั้นๆเนี่ยแน่นอนนะครับการเรียกคืนพื้นที่ตรงนี้มันจะทำให้มีรายได้จากการให้เช่าเนี่ยลดลงนะครับซึ่งมันจะกระทบรายได้ในปีนี้เนี่ยประมาณ 1,000 ล้านบาทนะครับแต่มันจะกระทบกำไรเนี่ยประมาณสัก 3% นะครับสาเหตุที่มันกระทบกำไรเยอะเนี่ยเป็นเพราะว่า AOT เนี่ยเป็น Fixed Cost Company คือมีสัดส่วนรายได้ที่เป็น Fixed Cost ในสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงการเปลี่ยนแปลงของรายได้เนี่ยมันจึงมีผลกระทบต่อกำไรค่อนข้างเยอะนะครับแต่วันนี้นะครับในช่วงเช้าเนี่ยราคามันลงไป 5% นะถูกไหมช่วงบ่ายมันเลยมีแรงซื้อคืนกลับมาเพราะว่ามัน over action จนเกินไปนะครับเรายังแนะนำซื้อนะสำหรับ AOT ให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 70.50 บาทนะครับส่วนกลุ่มสุดท้ายนะที่ลงหนักๆในวันนี้ก็คือกลุ่มยางพาราและถุงมือยางนะครับ STA ลบไป 4.7% นะครับ STGT ลบไป 3.5% TechS ลบไป 4.62% T รับลบไป 3.8% นะครับ อันนี้มีปัจจัยลบเฉพาะตัวเข้ามานะครับเนื่องจากว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีกระแสข่าวนะครับว่าทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเรียกร้องให้ยุโรปนะเลื่อนนะการบังคับใช้กฎหมายนะครับที่เรียกว่ากฎหมาย EUDR เนี่ยออกไปนะครับเพราะกฎหมายเนี่ยมันจะทำให้ผู้ผลิต นะฮะในสหรัฐอเมริกาได้รับผลกระทบจำนวนมากนะครับ ข่าวตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นลบนะกดดันหุ้นกลุ่มยางพาราของบ้านเราเพราะก่อนหน้านี้จำกันได้ไหมฮะว่า เราเนี่ยเก็งกำไรหุ้น STA เราเก็งกำไรหุ้น TechH ขึ้นมาเพราะเราคาดว่าไอ้กฎหมาย EUDR ตรงนี้มันจะทำให้ ผู้ประกอบการยางพาราบ้านเราซึ่งได้รับ การผ่านมาตรฐาน EUDR แล้วเนี่ยได้ประโยชน์เต็มๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเลื่อนมาตรการนี้ออกไป ผลประโยชน์ที่ STA จะได้รับผลประโยชน์ที่ TechH จะได้รับเนี่ยมันก็จะถูกเลื่อนออกไปด้วยนะครับนี่ก็คือกระแสที่เกิดขึ้นนะครับแต่ถามว่า มันมีโอกาสที่จะ พูดคุยหรือว่าเลื่อนมาตรการนี้ออกไปหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ยังคงต้องติดตามกันต่อนะยังไม่ได้มีการฟันธงนะครับ คำแนะนำนะครับเรายังแนะนำเก็งกำไรนะครับสำหรับตัว กลุ่ม ยางพารานะครับโดยให้ top pick คือ STA นะครับราคาเป้าหมายก็ 20 บาท 40 สตางค์นะครับทั้งหมดนี้คือสรุปประเด็นเซ็ตสำหรับวันที่ 24 มิถุนายน 2024 ขอบคุณครับ